สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่แม่ทุกท่านสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เด็กน้อยร้องทั้งคืนเลยนะคะ แม่แม่ ตุ๊กตาตัวโปรด ตุยตัวหนึ่ง ตุยตัวหนึ่ง งอนเลยนะคะ งอนเลย ตุ๊กตาตัวโปรดตุยตัวหนึ่งจ้า ไหน <laughs> เจ้าของนาบึ้งเลยนะคะ แม่แม่ ตุ๊กตาสู้ชีวิต ไม่น่าหนูถึงร้อง โอ้ที่ไหนได้ตุ๊กตาตุยนี่เอง เดินว่อนเลยไหนเอาถือตุ๊กตามาให้ดูหน่อย ตุ๊กตาตัวตุ้ยนะลูก ทำไมเห็นยาย อาถ่ายแล้วไม่ถือน้องตุ๊กตาตัวตุ้ยเออถือมาถือมาค่ะเออมันตุ้ยแล้วมันตุ้ยแล้ว ซื้อให้หนูใหม่นะเนี่ย ซื้อแบบนี้แบบนี้เลยเออเออเออมันตุ้ยมันตุ้ยจ่าตุ้ยตุ้ยตุ๊กตาสู้ชีวิต <laughs> อ่าหนูเล่นดูดูหนูเล่นเกินแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าบึ้งหน้างอที่ไหนได้น้องตุ๊กตาตุ้ยนี่เอง <laughs> โตเป็นสาวแล้วเนาะ โตเป็นสาวแล้วทั้ง ขึ้นกัดทั้งนอนหนุน เออ อืม เนี่ย เล่นเกิน เล่นเกินร้องไห้เลยนะคะแม่แม่นี่ น้องตุ๊กตาตัวโปรดตุ้ยตัวหนึ่ง เออเออ เออ มาดูความน่ารักของน้องซันเดย์กับ อาการที่ตุ๊กตาตุ้ยตัวหนึ่งเด้อแม่แม่จ๋าตื่นขึ้นมา ก็เห็นถือน้องตุ๊กตาตุ้ยตุ้ยเดินว่อนไปว่อนมา <laughs> บอกตาบอกยายถือมาเออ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 มันตุ้ยแล้วมันตุ้ยแล้วอ่ะ อ่าฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยวันนี้เอาความน่ารักมาฝากแต่เช้าเลยจ้า หน้าบึ้งหน้างอ แหม แหม เออเออเออขอขอขออะไรยายเนี่ยขอ ขอเออเออรู้แล้วรู้แล้วตุ๊กตามันตุ้ยรู้แล้วรู้แล้ว อ่า กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะแม่แม่เนี่ย ตาเหนื่อยมากเลยเนี่ย ตาก็เหนื่อยตาก็บนปวดหลังทำงานคนเดียวนี่ โตไวๆหน่อยนะดู อึเป็นกองเป็นกองเลยเราเนี่ย เออ อืม เอาความน่ารักตอนเช้ามาฝากแม่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ